สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดี FC ทุกท่านเด้อนะครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับนะกับต้าเม็คโครสะเมิงเนาะนะครับ หรือต้าเม็คโครสะเมิง Excavator เนาะกับช่อง YouTube นะครับนี่ มาพบมาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้หนีกันไม่พ้นนะครับ กับงานขุดสระ5,200 คิวนะครับเนาะไม่รู้ EP เท่าไหร่แล้วนะพี่น้องเนี่ย แมคโคร งดแล้ว10ล้องดแล้วเด้อนะครับงด10ล้องดแล้วเที่ยวพอแล้วนะครับ500เที่ยวนะครับเนาะ นี่ ก็เป็นงานขุดสระนะครับมันเมื่อวานนี้โอ้ศึกหนักเลยพี่น้องนะครับฝนตกคงมาอย่างหนักนะครับเนาะ พี่กิตก็เพิ่งมาทำงานนะครับช่วงบ่ายนะครับนี่ มาวันนี้ก็ขุดดินตอนดินแล้วพี่น้องบาดเนี่ยนะครับ เตรียมโยนดินอย่างเดียวนะครับเนาะ นี่ ดินไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนบ้างนะครับคอยดูเนาะเดี๋ยวคอยดูพี่กิต จัดการนะครับน่าจะไม่เหลือเลยแหละดินแถวนี้นะครับนี่โอ้ยเสียดายเลยครับโอ้ย เสียของเสียของ เสียของหมดโอ้โหเดียด พี่กิต ตำรวจไม่จับแล้ว <laughs> เก็บได้มาเนี่ย <laughs> โอ้โห นี่ พี่น้องโอ้ย ตั้งแต่เขาอนุญาตให้ปลูกให้กินได้เนี่ย ทำลายเลย ไม่เสียดายของเลยบาทเนี่ยโอ้ยลูกพี่ ลูกพี่เนี่ยนี่ ยาเนี่ยต้นเนี้ยพี่น้อง โอ้โหเอา มาว่าของเรื่องของเราก่อนอันนี้เก็บไว้เคี้ยวนะครับ เมื่อวานนี้ก็หลังจากที่10ล้อวิ่งวันสุดท้ายเนาะนะครับ ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับ ใช้คำว่าหนักเลยนะเป็นพายุเลยเมื่อคืนนี้นะครับ โอ้โคตรหนักครับพี่น้องนะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่กิตจะทำงานได้ไหมเนี่ยดูดออกตั้งแต่เช้าแล้วครับพี่น้องน้ำยังได้เท่านั้นอยู่นะครับเนาะหนู ทีนี้ก็การเป็น ที่เหลือก็เป็นไมโครอย่างเดียวแล้วบัดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพี่กิตก็จะแต่งแล้วบัดเนี่ยแต่ง slope แต่งอะไรก็ว่าไปเนาะนะครับ ตอนนี้กำลังทำแนวอยู่นะครับเนี่ย นี่ได้ทั้งแนว นะครับ เพราะว่าทำแนวแบบนี้ก็ไล่แบบนี้นะครับแกจะเอาได้ berm เนาะระดับของ berm นะครับเนาะเนี่ยนี่ ไล่มาเนี่ยหลักที่ปักไว้นี่พี่น้องนะแนว เอาดูพี่กิตขุดดีกว่าพี่น้องนะครับ ก็ไล่โยนดินแล้วครับ ไล่โยนอะไรอะไรไปเยอะแล้วนะ นี่ เมื่อเช้า นี่ เมื่อวานนี้มันไม่มีเนาะพี่กิตเพิ่งไล่ขุดออกแล้วเนี่ยปิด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 ออกปิดออกนะครับนี่ ชมครับกับ SANY SY205C กับหจกสมศักดิ์ SKT นะพี่น้องเนาะ โอ้เริ่มติดแล้วพี่น้องนี่ดูครับ มาดูการบริหารดินเนาะบัดเนี่ยนะครับ เพราะว่าวิ่งเท่านั้นทำไมวิ่งเท่านั้นนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าของนะครับ ใช้ได้ประมาณนั้นพี่น้องเนาะเพราะดินมันไม่มีที่เทแล้วนะครับ ก็ต่อไปนี้ก็จะเป็น ขุดอย่างเดียวเดี๋ยวถอยก่อนพี่น้อง โอ้เวียงมานี่อีก โอ้เดี๋ยวดู น่าจะหลบอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยพี่น้องนี่ ลื่นครับลื่น ฝนตกเนาะ ดีครับวันนี้พี่กิจยังทำงานได้เนาะ กลัวนะกลัวพี่กิจทำงานไม่ได้พี่น้องเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายพี่น้องได้ชมกันนะครับ จอมโหดของเราเนาะเนี่ย ไปหาไม้จิ้มฟันแล้ว เก่งเนาะเขาขุดสระนี่พี่น้อง เก่ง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 ใช้คำว่าเก่งเลย ต้องมีความคิดต้องอ่านงานต้องอะไรหลายๆอย่างนะครับเนาะ บ่อแต่ละรูปแต่ละร่างนะบางทีก็ขุดแบบไม่มีอะไรเลยบางทีก็ขุดบ่อเก่านะครับเนาะ ประสบการณ์คนขับเนี่ยโอ้ ยอมรับครับพี่น้องนะครับ ยอมรับทุกคนนะขุดสระนี่นะครับ ชอบครับเวลาเห็นคนขับเก่งๆนะครับทำงานเนี่ยนะครับ นี่ดูแล้วก็ไม่เบื่อ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อนะครับ ต้าแมคโครสเมือง Excavator เนาะนะครับอาจารย์กิตนะพี่น้อง ได้เห็นช็อตเด็ดแน่นอนนะติดตามอาจารย์กิตไปทุกปีเลย เหมือนกับน้ำกินกับหัวหน้าโจ้ยนะครับนี่ ทีนี้ก็จะได้คู่หูคนใหม่นะครับเนาะต้าแมคโครสเมืองกับอาจารย์กิตนะครับจอมโหดภาคใต้ <laughs> แมนบอลละพี่น้องเอา ค่อยๆพัฒนาฝีมือกันพูดกันจาไปพี่น้องเลยนะครับค่อยๆพัฒนากันไปนะครับ นี่แหละ ภาคอีสานก็มีจอมโหดคู่บัดดี้กันแล้วเนาะนะครับต่อไปนี่เป็นคู่กับอาจารย์กิตนี่แหละพี่น้อง นะ เรา SANY จอมโหดนะครับเนาะของเขาแคทจอมโหด นี่เอาชมครับชมนะครับ ไปดูว่าพี่กิตทำอะไรต่อนะครับ นี่ น่าจะทอยแล้วมั้งครับเดี๋ยว นะครับ น่าจะทอยเนาะนะครับ ดูก่อนพอต้องตักดินนะฮะตักดินขึ้นเลยพี่น้อง นะครับ วันนี้ก็เดินลงไปลำบากเนาะนะครับนี่ ต้องเดินอยู่ด้านบนอย่างเดียวข้างล่างไม่ได้ครับดินเหนียวเปียกนะครับเละตุ้มเป๊ะอยู่ นี่ ต้นท่อมเราก็เขาปล่อยแล้วนะพี่น้องเนาะตำรวจไม่ใช่ตำรวจ ก็คือถูกกฎหมายแล้วต่อไปนะครับเคี้ยวพกพาได้นะครับห้ามผสมอย่างเดียวนะครับ นี่ ไล่ระดับครับ พอดูตอนนี้เหมือนมันไม่ใหญ่เนาะแต่พอไปยืนอยู่ฝั่งนู้นใหญ่ใหญ่มาก นี่ไล่เรื่อยๆครับไล่ระดับไป ไล่ไปไล่ไป เนี่ย ไอ้ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มันจะเป็นใน มุมบ่อเนาะมุมสุดนะชั้นบนนะครับ ไปนู่นแล้ว ผมก็เรียกบ่ถูกเด้อภาษาทางการเขาขุดนะเขาเรียกไปถูกนะครับเนาะ รู้แต่ว่าชั้นหนึ่งชั้นสองมุมบ่อตีน slope แบบนี้พอรู้จักนะครับ พี่กิตไปไล่นู่นนะครับเดี๋ยวเราไปชมฝั่งนู้นเนาะ เนี่ยครับใครที่ชื่นชอบนะครับเนาะ เอา อ๋อเดินแนวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยหลอกไปหน้าไปหลังอยู่เนี่ย พอไปนู่นแล้ว เดินรถมานี่โอ้ย เจ้านี่ไหมลูกพี่ เนี่ยเหยียบแนวแล้วอ๋อเดินแล้วครับเดินแล้วเดินแล้วนี่ เดินแล้ว เดินให้ได้แนวแกแล้วนะครับ แนวเบิร์มนะครับเนาะคือแนวขุดนะครับเนี่ย ดูแนวครับตรงไหม ดินก็มหาศาลนะพี่น้องเนาะ ดินนี่คือมหาศาลมากขนาดดินแค่ 5,200 คิวนะครับเนี่ย ยังเยอะขนาดนี้เนาะป๊อดเขาขุดโครงการอะไรสระน้ำอ่างเก็บน้ำเป็นแสนคิวเป็นล้านคิวนะป๊อด มันไม่เหมือนที่เราวัดนะครับเวลาเราขุดออกมันกองมันดินมันฟูขึ้นมันเยอะมันเหมือนมันเยอะเนาะ นะครับนี่นั่งดู ตอนนี้อาจารย์กิจกำลังใช้ฝีมืออยู่นะครับกำลังเล็งอยู่นะครับ ใครที่ชื่นชอบเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับต้าแมคโครสเมือง Excavator นะครับยุงก็เยอะครับวันนี้หลังจากฝนตกใหม่ นี่ จะเอาไง ลูกพี่ เดี๋ยวเราหยุดไปด้วย ตอนแรกก็คิดว่ามันจะไม่นานนะครับเนาะสระเนาะผมว่าคิดไม่นานนะครับ พอขุดสระนะ แต่ด้วยพื้นที่มันก็ไม่มีเนาะพื้นที่มันแคบนะครับ มันต้องเอาดินออกอย่างเดียวเนาะนะครับ ก็คือต้องตักดินออกอย่างเดียวเพราะเจ้าของเขาลึกนะครับ ก็เลยลำบากหน่อยนะครับต้องใช้รถ10 ล้อตอนออกเอานะครับ ดินที่เหลือก็ต้องเอาขึ้นมาตั้งคันตั้งอะไรก็ว่ากันไปเนาะนะครับเนี่ย คิดดูดินมหาศาลพี่น้อง รถ10 ล้อวิ่งประมาณ400เที่ยวเนาะน่าจะได้ประมาณ400เที่ยว400เที่ยว ดินประมาณออกไปประมาณ7คิวนะพี่น้อง ประมาณ10ก็400คิว อ๋อ4,000แต่ว่าออกจริงมันน่าจะไม่ถึงนะครับ ไม่รู้คิดไม่เป็นพี่น้องไม่รู้ได้เท่าไหร่ เพราะว่าตักทีนึงตักประมาณ 7-8 ตัก พอดินมันฟูด้วยเนาะมันคิดคนละแบบกันนะครับ ก็คิดเป็นพื้นที่ในสระเนาะนะครับเวลาขุดออกไป แล้วก็หาค่าคือคำนวณเอาแบบนี้นะครับ มาดูกันว่าอาจารย์จะทำอะไรต่อ นะครับนี่ สระลูกนี้เหมาจ่ายคนเดียวนะครับ เมื่อกี้ก็ ทำต้นกระท่อมผมแล้ว ก็อย่าลืมนะครับใครที่ชอบเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับต้าไมโครเมือง Excavator เนาะ นะครับรอชมคลิปต่อไปนะครับว่าอาจารย์กิจจะทำอะไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ